สวัสดีค่ะ สวัสดีหน้าร้อน 35 องศานะคะ เจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้คุณพิงก็อยู่หน้าร้านเพื่อนนะคะร้านนวดนะคะ แล้วก็เป็นร้านเอสเต้นะคะ ชื่อร้าน MGS นะคะ Chiropractic นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเพราะว่าร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมากเหงื่อแบบซกเลยค่ะ เข้าไปข้างในกันนะคะ มาดูว่าร้านน่านวดขนาดไหนนะคะ ไปกันค่ะ เข้ามาในร้านกันแล้วนะคะ ทุกๆคนมากันค่ะ มาดูร้านของอังซังนะคะอู้เสียงดังนะคะ โอเคค่ะ จะมีใบประกาศของเซนเซนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นร้านของคุณอังนะคะ คุณอังซังค่ะ ไปเข้าไปข้างในกันนะคะ เข้าไปในร้านกันค่ะ こんにちは
こんにちは。
นี่คืออังซังนะคะ เพื่อนของดิฉันค่ะ อ่ะどうぞอังซัง
はい、アンです。こんにちは。リフレクソロジー、背中アロマ、ドライヘッドスパ、
<laughs>
フェイシャルエステ、
はい
ハンドケアもいろいろやってます。ぜひ来てください。
ขอบคุณมากค่ะ คุณอังซังบอกว่าเป็นร้านนวดของสามี แล้วก็เป็นร้านทำเอสเต้มีมากมายหลากหลายนะคะはいสวัสดีค่ะこんにちは先生
こんにちは。
私はカイロプラティックの担当のリーと申します。肩こり、腰痛、頭痛などいろいろ悩みの方はぜひどうぞ。
はいขอบคุณค่ะありがとうございますเดี๋ยวมาดูร้านของคุณอังซังนะคะอันนี้คือที่นวดของเซนเซนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของคุณอังซังนะคะ
はい。
จะเป็นเอสเต้นะคะ แล้วเราจะมาดูว่าเมนูราคาเท่าไหร่แพงไหมมาได้ไหมอังซังどうぞเมนู お願いしますเมนู
メニュー、こんな感じで
はい
メニューがありますので。
はいはいマッサージカイロは体全部คือร่างกาย90分ก็คือ 90 นาที 5,500 เยนนะคะ อังซังเอะ日本語お願いします
日本語。はい。カイロプラクティックは全身で
はいはい
90分
はい
5500 円でやります。上半身、
はいはい
まず肩とか頭
はいはい
は40分で3500 500円。
はい。
で、下半身、腰とか足とか痛い方は40、下半身
はい。はい。
40分3500円。
はい。
リー先生が担当します。
はい。先生です。あと下はข้างล่างเหรอคะ
下は、ここは、
はい。
レディースのみね。
はい。
OK。リフレクソロジー、
はい。
足のマッサージ40分3500円。
はい。นวดเท้า
ドライヘッドスパ
はい。
30分3500円。
はい。
背中アロマ40分4400円。
はい。
フェイシャル
はい。
120分8800円。
はい。
デコルテもしっかりマッサージします。で、エイジングケア
はい。はい。
130分9900円。
はい。
で、D の
はい。
カイロプラクティックとカイロと
はい。から先生ね。
アンの
アンさんね。
フェイシャルセットコース。
ああ、セットコード、あ、一、あ、
セットコース
お
ちょっとお安くして180分14,000円で
あ
やります。
あ、すごい、いいですね。安いです。
そう。<laughs> あっちもこっちも行かなくて一つの場所で
はい、
両方できるので。
はい。住所は
<laughs> 住所
はい、
は、南区
はい、
東九条中御領町
はい、はい、
43-4です。
はい。あ、これから、あ、紹介、どんな来る、京都駅のち、
あ、京都駅を南にずっと下がってきて、
はい。
九条通りのちょっと下がったとこにここのお店があります。
はい。ありがとうございます。
で、81番のバス停のすぐ近くです。
はい。それから、外行きましょうか。
あ、はい。
二人จะไปข้างนอกกันค่ะ ไปดูที่โชว์ว่ามายังไงนะคะ ไปยังไงนะคะ ไป行きましょうはいอังซังですอังซังเป็นเพื่อนของคุณพิงค์นะคะ อังซังお願いしますお店名前
お店は MGS カイロプラクティックです。
はい
LINE で予約も受け付けてます。
อ๋อมีไลน์สแกนไลน์ด้วยนะคะ
LINE
โอเคค่ะมีเบอร์โทรด้วยนะคะ
ね。はい。
โอเคค่ะどこからここ来るですかมายังไงคะใช่
こっちにずっとまっすぐ行くと、京都駅。
อ๋อคือตรงไปก็คือเกียวโตเอกินะคะ ทุกๆคน
で、ちょっと歩いていい？で、
เดินไปนะคะก็จะมีpost
郵便局もあります。
office นะคะ ไปรษณีย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสี่แยกนะคะ
で、81番。
มี
市バス
มีเรามาทางรถบัสได้นะคะ
81番乗ると。
หมายเลข 81 นะคะ ก็มาก็ถึงร้านเดินนิดเดียวก็จะมี ไปรษณีย์แล้วก็ถึงร้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตรงไปก็เป็น สถานีเกียวโตนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
地下鉄九条駅も近い。
ชิกาเตสึก็คือ subway คือใต้ดินนะคะ รถไฟใต้ดินนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะไคริมาสึอาซุยเดซึ
はい。
ร้อนมากค่ะ
信号左行ったら地下鉄駅があります。
อ่ะ ให้
はい。
わかりましたมันจะมีสี่แยกนะคะ แล้วก็จะมี รถไฟใต้ดินนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะありがとうございますสวัสดีค่ะこんにちは先生です
こんにちは。
คือวันนี้เราจะ มาโชว์ร้านของ เพื่อนนะคะ chiropractic นะคะ คือวันเดี๋ยวคุณพิงค์จะนวดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูร้านกันต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นอนนวดอยู่นะคะ ทุกๆคน แล้วก็เซนเซก็บอกว่าเซนเซแปลว่าอาจารย์นะคะ บอกว่ามีปัญหาที่ขาข้างซ้ายใช่ค่ะ คุณพิงค์มีปัญหาที่ขาข้างซ้ายตั้งแต่เด็กน้อยอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้นวดอยู่นะคะ สบายมากเลยค่ะ ไม่แพงด้วยค่ะ เชิญเลยนะคะ ให้อังซังเดอโซ
はい。今年の6月10日で2年になりました。
ขอบคุณค่ะ อังซังบอกว่าปีนี้นะคะ เดือน 6 วันที่ 10 เดือนวันศุกร์นะคะ ก็2 ปีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ อังซัง
はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。
ว้าวว้าวว้าวค่ะ ทุกๆคน อังซังนะคะ นวดหน้าให้เสร็จแล้วให้ของ กลับบ้านด้วยค่ะ ถ้าใครมานวดนะคะ มี ของฟรีให้กลับบ้านด้วยนะคะ เป็นเซตใหญ่ๆเลยค่ะ ทุกๆคน เชิญได้เลยนะคะ
はい。
เอาละค่ะทุกๆคน ตอนนี้คุณพิงก็ได้มานวดกับเซนเซ แล้วก็มาทำนวดหน้ากับ อังซังนะคะ
あ、
แล้วเราก็จะจากลากันแล้วค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่今度よろしくお願いしますอังซัง 先生のして
あ、お願いします。
お願いし
ください
ありがとうございます。
ます。
お店
お待ちしてます。よろしくお願いします。
ขอบคุณค่ะไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ฝากช่องคุณพิงเจแปนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ